ไปดู 7:30 กันแล้วกันนะครับ
7:30แรกของปีค่ะ
ครับผม
จะมาชวนทุกคนเข้าประชุม
ประชุมครับ
เพราะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกลับมาประชุมกันแบบเต็มรูปแบบนะเพราะว่าหลายๆบริษัทเรียกพนักงานกลับเข้าออฟฟิศกัน ไม่น้อยนะครับมีเยอะหลายๆที่เริ่มกลับออฟฟิศกันแล้วนะครับก็เลย
ค่ะยกเว้นราชการนะ
ราชการเขาให้ work from home ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะครับก็ ไปอ่านบทความหนึ่งโดยบิลเมอร์ฟี่นะครับเขาเขียนในเรื่องของ Nine Rules เพื่อการเอาชนะข้อโต้แย้งในห้องประชุมนะครับก็เลยสรุปมาให้สั้นๆ คือการประชุมเนี่ย มันขาดไม่ได้นะว่ามันจะต้องมีแล้วทุกครั้งที่มีการประชุมมันจะมีความเห็นไม่ลงรอยไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ก็เลย <coughs> เขาก็เลยสรุปมาว่า ให้เตรียมตัวยังไงในการเอาชนะในห้องประชุม
ครับ
นะครับไปดูกันครับ คำว่าเอาชนะเนี่ยหรือการประชุมเนี่ยมันจะเกิดจาก3คำนี้พร้อมๆกันนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับ เอาภาพต่อไปด้วยครับ อันแรกเลยนะครับคำว่าชนะในที่ประชุมที่พี่พูดเมื่อกี้ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาให้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ตายคาโต๊ะประชุมหรือแพ้เรานะครับแต่ว่าคำว่าชนะที่ประชุมก็คือ เป็นในเรื่องของความ เขาเรียกว่า happy ending ในการประชุม happy ending ในมุมที่ว่างานเดินหน้าต่อได้นะครับแล้วก็ ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่า แม้ว่าความเห็นของเราจะไม่ถูกยอมรับหรือไม่ได้เป็นที่ตกลงแต่ทุกคนก็ เต็มใจที่จะทำงานนี้ต่อไปเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ขององค์กรเป็น
ค่ะ เป็นที่ตั้งอืม
เรื่องหลักนะครับ ข้อที่2คือความฉลาดทางอารมณ์หรือ emotional intelligence นะครับ ก็คือการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะครับในที่ประชุมเนี่ยมันจะเดือด นะครับฉะนั้น การควบคุมอารมณ์ของเราให้ดีระหว่างการประชุมเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากแล้วเราจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้ดีเพราะมันจะส่งผลต่อการสื่อสารกับทุกๆคนในองค์กรทั้งใน ห้องประชุมและนอกห้องประชุมนะครับอันที่3คือการโต้แย้ง การโต้แย้งไม่ใช่การชวนทะเลาะหรือการตีกันนะครับแต่ว่าเป็นการเรื่องของการเอาความเห็นของทุกๆคน มาแชร์กันนะครับเพื่อที่จะหา ข้อยุติที่ เป็นประโยชน์ของคนส่วนใหญ่นะครับ ดูมี9กฎ9ข้อนะครับมีอะไรบ้างข้อแรกนะครับ
ครับ
ก่อนจะเริ่มการโต้แย้งให้คิดตอนจบไว้ก่อน คือเราอยากให้
อืม
meeting นี้จบ solution ด้วยอะไรนะครับคิดไว้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
สมมติว่าเราบอกว่าเราต้องการให้บริษัทออกสินค้าตรงนี้สมมตินะครับเนี่ยวันนี้ปีนี้ต้องออกสินค้าตรงนี้แหละวันนี้เป็นวันประชุมที่จะตัดสินว่า จะออกหรือไม่ออกนะครับก็จะมีคนที่เขาไม่อยากจะให้ออก เขาก็จะมีเหตุผลของเขาคนที่ไม่แน่ใจก็จะมีเหตุผลแบบหนึ่งเนี่ยแน่นอนทุกแผนกทุกฟังก์ชันจะมีเหตุผลในมุมของตัวเองซึ่ง เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ถ้า Marketing ไม่มีเหตุผล อะไรที่จะไปแย้งมาทีในงานอื่นเนี่ยคือมันกลายว่าองค์กรมันจะเนี่ยพี่พูดไอ้พวกขุนหอยพยัคฆ์แล้วโอเคโอเคโอเคหมดเนี่ย
อืม
องค์กรวินาศแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มนะครับให้คิดตอนจบไว้ก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไรเราจะได้เตรียมคำตอบ สำหรับสิ่งที่เขาจะโต้แย้งได้เลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาโต้แย้งมาจริงแต่ถ้าเขาได้ฟังเหตุผลที่เป็นเหตุผลที่แท้จริงแล้วเขาอาจจะโอเคก็ได้
อืม
อืม
เขาโต้แย้งในสิ่งที่เขาอาจจะยังไม่รู้เหตุผลรอบด้านนะครับเพราะฉะนั้น อย่าพึ่งอะไรนะเขาเรียกว่าไปบอกว่าเขาอะแย้งเราที่ไม่มีเหตุผล
ค่ะ
ข้อ2ครับ2เขาบอกว่าคิดตอนจบแบบ happy ending ของคนที่เราโต้แย้งไว้ด้วย คือให้เราจินตนาการภาพเนี่ยนะว่าตอนจบเนี่ยหลังจากการประชุมที่ดุเดือดจบไปแล้วเนี่ยเรากับเขาสามารถยืนคุยกันได้
อืม
ปกติถ้าเรามีภาพแบบนี้ไว้ในหัวแล้วเนี่ยมันจะส่งผล กลับมาที่เราว่าระหว่างที่เรากำลังคุยเนี่ย เราจะคุยกับเขาด้วยเหตุผลแล้วก็เบาหน่อย ไม่ใช่เดินหน้าแล้วก็ลุยกันอย่างเดียวนะครับ ข้อ3ครับ ควบคุมสถานการณ์การประชุมหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เราต้อง control environment ของการประชุม ให้ดีที่สุด slide ต้องเคลียร์ไม่มีสะกดผิด ฉายโปรเจคอะไรนะขึ้นจอต้องไม่มีสะดุดไอ้ประเภทเห็นจอไหมครับได้ยินไหมครับอะไรพวกนี้มาทำให้การประชุมเนี่ยไม่ค่อยดีเ
อ่า ติดขัด
ค่ะ
พราะว่าอารมณ์ของทุกคนมันไม่ได้โฟกัสกับตัวเนื้อหาการประชุมนะครับรวมถึงนะเรื่องของการปิดมือถือการประเภทว่าถ้าคุณมีประชุมแบบสำคัญเนี่ยคุณไม่ต้องเอามือถือเข้าไป
ติดขัด
เพราะว่าบางทีคุณกำลังพูดเสร็จโทรศัพท์ดังอ๋อพี่
อืม
อ๋อ
ครับมาส่งของครับคือ
อ๋อค่ะ
ไม่วินาศหมดอ่ะ
บ่อยมากเลยค่ะ
คือการประชุมคุณถ้าการคุณพอคุณควบคุมสถานการณ์การประชุมไม่ได้เนี่ย เนื้อหาต่างๆเนี่ยมันถูก distract ไประหว่างการคุยข้อโต้แย้งมันจะไม่จบ ไอเหตุผลที่คุณกำลังจะยกมาว่ามันดีเนี่ยนะหรือว่า
ค่ะ
มุมกลับกันคือ คนที่เขาโต้แย้งกับเราอยู่เนี่ยเหตุผลเขากำลังจะดีรู้เรื่องแล้วคุณกำลังจะเข้าใจแล้วเนี่ย ไรเดอร์โทรมา
อืม
แต่ว่าคุณเสียสมาธิกับสิ่งที่คุณกำลังฟังคุณก็ไปแย้งเขาอีกกลายเป็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการประชุมสำคัญก็
อืม
เราต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ ต่อมาข้อ4ครับควบคุมอารมณ์แน่นอนครับการประชุมบางทีนะอย่างที่บอกคือมันเดือด แล้วสีหน้าท่าทางแต่ละคนออกนะคือคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ส่วนมากจะเป็นคนที่ชนะในการประชุม คืออย่างน้อยเนี่ยไม่เสียแน่ๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทุกคนก็ช่วยกัน เบาๆหน่อยคุยกันด้วยเหตุผลและข้อมูลนะครับและที่สำคัญก็คือเวลาคุยเนี่ยนะ ข้อมูลเวลามีข้อมูลอ้างอิงมาเนี่ยไอ้ฝั่งที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยจะสีหน้าจะไปก่อน สังเกตดีๆนะคนที่
อ่าใช่ใช่
ผมคิดว่าผมคิดว่าฉันคิดว่าเนี่ยจะแพ้คนที่เปิดข้อมูลแน่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เราเห็นว่า ตัวเองกำลังอารมณ์กำลังจะขึ้นเนี่ยต้องคุมอารมณ์ให้ดีนะครับเพราะบางทีเนี่ยการมีข้อมูลแต่ข้อมูลนั้นเนี่ย บางทีอาจจะ ไม่ตรงอาจจะแบบเราอาจจะมีเหตุผลที่ดีกว่าโดยที่ไม่ต้องใช้ข้อมูลก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควบคุมอารมณ์ให้ดี ข้อ5อย่ามองข้ามเรื่องเล็กน้อยก็เรื่องประเด็นติดจุกจุกติ๊กติ๊กอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับข้อมูลปลีกย่อยต่างๆหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์เพียง บางอย่างที่เกิดขึ้นในการห้องประชุมเนี่ยพวกนี้มีผลในการประชุมทั้งสิ้นนะครับ อย่ามองข้ามเรื่องนี้หน่อยๆหรือแม้กระทั่งเรื่องที่แบบอย่างที่บอก uncontrol ต่างๆนะครับข้อ6ก็คือลงมือทันทีอะไรที่เป็น initial agreement นะครับลองทำได้เลยลองทำปุ๊บให้ถ้าลองทำได้ให้รีบลองทำ นะครับเพื่อบางครั้งการประชุมมันมีหลายๆแมตช์เนาะแมตช์นี้ไม่จบแมตช์หน้ามาต่อเนี้ย อะไรที่เป็นข้อตกลงเบื้องต้นเนี่ยให้ลองทำก่อนเลย ถ้าลองทำแล้วได้ผลยังไงครั้งต่อไปการประชุมจะง่ายขึ้น
ครับ
นะครับอย่ารอจนถึงสุด อะไรนะเขาเรียกวาระสุดท้ายของสุดท้ายแล้วค่อยทำนะครับอันนี้จะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ ข้อต่อมาครับข้อ7ฟังอย่างตั้งใจเวลาอยู่ในห้องประชุมเนาะกรุณาฟังอย่างเต็มที่เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย มันจะมี เรื่องที่เราเกิดขึ้นคือเราจะไม่ฟังเรื่องที่เราไม่เข้าใจ
อืม พอแบบเหมือนกับว่าไม่เก็ตปั๊บ
เพราะเรื่องนี้เราไม่สนใจเราก็เลยไม่ฟังมันไง
ค่ะละเลยเลย
พอเราไม่ฟังคุณก็จะไม่มีวันเข้าใจเขาอยู่ดี
ใช่
คุณก็จะแย้งกับเขาเขาก็คุณก็จะรู้สึกว่าไอ้เนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อืม
เราก็เลยจะแย้งเขาอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้น กลับมาที่ตัวเองก่อน นะครับฟังคู่เขาเรียกฟังห้องประชุมอย่างตั้งใจนิดนึงเขากำลังพูดอะไรนะครับ เชื่อเถอะว่าการประชุมมันไม่นานเกินกว่าเราจะมีลมหายใจอยู่หรอกฟังให้จบนะครับคือไม่มีใครประชุมจนตายแน่นอนฟังให้จบนะครับข้อ8นะครับถ้าจะแทรกระหว่างประชุมทำให้เนียนน่าเชื่อถือก็คือมันจะมีประโยชน์บางอย่างที่เขาแนะนำเนาะสมมติว่าข้อมูลคนนี้พูดมาเสร็จเรารู้ว่าอันข้อมูลตรงนี้
เฮ้ย แรง พี่ปิ๊ก
มันไม่ตรงนะมันไม่ถูกนะ
ค่ะ
อย่าบอกอย่าไปตบตัวเฮ้ยข้อมูลไม่ถูกอย่างเงี้ย
อืม
นี่ได้กรุณาใช้คำพูดที่เขาเรียกโดยละม่อมนิดนึงก่อนเช่น ไปเห็นข้อมูลมาอีกอย่างนึง อ้างแหล่งข่าวที่มามันทำให้คนที่ พูดข้อมูลคนแรกเนี่ยหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันข้อมูลอีกด้านหนึ่งเหนือสองเขาไม่เสียหน้า เพราะเมื่อคนเสียหน้าปุ๊บการประชุมไม่มีแล้วครับที่เหลือคือการลุยอย่างเดียวนะครับข้อสุดท้าย ทำความเข้าใจ อันนี้คือทำความเข้าใจให้ดีในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในที่ประชุมเราเข้าใจคนที่เราร่วมประชุมด้วย ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ คนที่เราประชุมด้วยเป็นคนแบบไหนทำงานหน้าที่อะไรโดยพื้นฐาน คือเขาเป็นคนตำแหน่งอะไรคือมันจะมี คือนึกออกใช่ไหมคนที่ทำงานการเงินก็จะมี mindset แบบหนึ่งคือแนวปกป้องไว้ก่อนแน
ค่ะ conservative
ว conservative แนว defensive ใช่ไหม marketing sale ก็จะลุยอย่างเดียว
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจ context ของคนที่เรากำลังประชุมด้วยครับ คุณจะรู้และเข้าใจง่ายขึ้นในสิ่งที่เขาพูดออกมา อย่าเอาหัว mindset ไปครอบบัญชี
อืม
อย่าเอาหัวการเงินไปครอบโรงงาน เพราะมันจะไม่มีวันเข้าใจกัน นะครับก็นี่ก็เป็นกฎ9ข้อที่ เอามาบอกทุกคนที่ ฟังอยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเราจะต้องประชุมเนาะ เตรียมไว้นะครับจะได้เตรียมการประชุมปีนี้ให้ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับ